อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอะไรเอ่ย วิชาภาษาไทยนั่นเองอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนเหมือนเดิมเลย เราจะต้องเตรียมอะไร สิ่งที่ต้องเตรียมในการเรียนรู้วันนี้ก็คือหนังสือภาษาพาทีนะคะ อย่าลืมหยิบมากันเลย สองคือหนังสือทักษะภาษา และสามกระดาษรายงานของเรา สี่คือดินสอ ห้ายางลบ และอย่างสุดท้ายคือสีไม้อ่ะเหมือนเดิม ใครยังมีอุปกรณ์ไม่ครบ หยุดวิดีโอและไปหยิบมาให้พร้อม เราจะพร้อมไปกันเรียนภาษาไทยวันนี้กันแล้ว แต่ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอักษรสูงไป อักษรกลาง อักษรสูงเราเรียนไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำ อักษรต่ำเนี่ยมีเยอะมากๆเลย อักษรในพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว โดยที่เราแบ่งออกเป็น สาม หมู่ อ่ะ ทบทวนกันก่อนที่จะเรียนอักษรต่ำ แบ่งออกเป็น สาม หมู่ หมู่แรกคือหมู่อักษรกลางที่มี เก้า ตัว หมู่ที่สองคืออักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว และหมู่สุดท้ายคืออักษรต่ำที่เรากำลังจะเริ่มเรียนมาในวันนี้นะคะ โดยอักษรต่ำเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว โดยอักษรต่ำเนี่ยจะแบ่งย่อยไปอีก ก็คือแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือต่ำคู่ สิบสี่ ต่ำเดี่ยว สิบ รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ ตัว ซึ่งเห็นไหมว่าอักษรต่ำอ่ะมียิบย่อยมาก งั้นวันนี้เรามาเรียนอักษรต่ำกันดีกว่าว่าอักษรต่ำเนี่ยทำไมถึงแบ่งยิบย่อยและแต่ละตัวเนี่ยแต่ละหมู่มีความแตกต่างกันยังไง อ่ะ เรามาดูวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำคู่ที่มีทั้งหมดกี่ตัวลูกดูสิ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว สิบสี่ ตัวนี้ประกอบด้วยตัวอะไรบ้าง ตัวแรกคือพอพาน พอสำเภา ตัวอะไร ฟอฟัน ตัวอะไรอีก ทอน้ำบุญโท ทอบุญเท่า ทอทหาร ทอธง คอควาย คอคน คอระฆัง สอโซ่ ฮอรกฮูก ชอช้าง และชอกระเชอ อ่ะ เรามาดูกันสิ เทคนิคการจำอักษรต่ำคู่ คำแรกเห็นมาคือคำว่า พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อ้าว ดูสิ ว่าทำไมครูต่ายถึงทำเป็นตัวสีเหลือง เพราะอะไรลูก เพราะว่าอันนี้คือพยัญชนะต้นที่ออกเสียงเป็นอักษรต่ำคู่นั่นเอง เทคนิคการจำของมันก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อ่ะ ทวนอีกหนึ่งครั้ง อ่านพร้อมกัน พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อ่ะ อีกหนึ่งรอบ คราวนี้ครูต่ายอ่านก่อนแล้วหนูอ่านตามนะลูก พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่ออ่ะดูซิว่าเรามาดูกันแล้วว่ามีเทคนิคการจำดังต่อไปนี้แล้วพอพานเนี่ยตัวแทนอะไรบ้างพอพานก็คือแทน พอพานและพอสำเภาเพราะอะไรเพราะออกเสียง พอนั่นเองพอพานพอสำเภาเห็นไหมลูกและครูต่ายจะย้ำอีกหนึ่งครั้งที่เราต้องออกเสียงก่อน พอพานและพอสำเภาอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราต้องนำคำนี้ไปสะกดคำถ้าเราจำผิดหรือออกเสียงผิดทำให้การออกคำนั้นอาจจะเปลี่ยนความหมายไปได้เลยนะลูกเราจึงจะต้องอ่านออกเสียงอย่างถูกต้องอ่ะเรามาดูคำที่สองคือคำว่าขาขาออกเสียงคอแทนตัว คอ ควายอ่ะตัวที่สองคือคอ คนตัวที่สามคอระฆังเห็นไหมลูกว่าออกเสียงอะไรก่อนเลย ออกเสียงคออ่ะคำที่สามคือคำว่าฟันแทนตัว ฟอฟันนั่นเอง และคำที่สี่คำว่าทอง ทองเป็นตัวทอทหารออกเสียงอะไรก่อน ทออ้าวดูคำแรกทอทหารทอธง ทอนำบนโท ทอผู้เฒ่าเห็นไหมลูกออกเสียงอะไรก่อนเสียงทอ อ้าวคำที่ห้าคำว่าซื้อ ซื้อเนี่ยจะแทนตัวอะไรซอโซ่ แล้วมาดูคำที่หกคำว่าช้างแทนอะไร ชอช้างกับชอกระเชอเห็นไหมลูกว่ามันแทนตัวเสียงชอก่อนเลย และคำสุดท้ายคือคำว่าห่อคือแทน หอนกฮูกของเราอ่าอย่าลืมทบทวนกันนะลูกนะว่า อักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัวเทคนิคการจำคือพ่อขาฟันทองซื้อช้างห่ออย่าลืมนะลูกว่าเราต้องสามารถกลับมาทบทวนความรู้ของเราให้มากๆเพราะว่าตัวนี้มีทั้งหมดกี่ตัวเลยสิบสี่ตัวอาจจะหลงลืมกันไปบ้างอ่ะ งั้นเรามาทายคำถามว่าคำไหนคืออักษรต่ำคู่กันดีกว่าหลังจากที่เราเรียนกันมาแล้วเนี่ย คำนี้รูปอะไรเอ่ยลองทายสิรูป พาน พานคือแทนอักษรต่ำคู่ไหมนะ อ่ะคิดดูก่อน รูปที่สองคือรูปอะไรนกตัวสีดำ คือรูปกานั่นเองอีกาตัวสีดำเลยใช่อักษรต่ำไหมนะอ่ะลองคิดดูก่อน และตัวที่สามคืออะไร มีเขาคือน้องควายนั่นเองควายเป็นอักษรต่ำคู่ไม่น่าเมื่อกี้เราเรียนกันไป และ สี่คือธง ใช่ไหมใช่แล้วใช่ธงไหมใช่งั้นเรามาดูกันสิคำแรกคำว่าพานไหนเด็กๆลองตอบคุณครูสิลูกว่าใช่อักษรต่ำคู่ไหมเมื่อกี้ที่เราจำกันไปคือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อใช่ไหมลูก ใช่นะคะคำนี้เป็นอักษรต่ำคู่อ่ะเรามาดูคำที่สองคำว่ากา กาเนี่ยใช่อักษรต่ำคู่ไหม ไม่ใช่นั่นเองเพราะกาเนี่ยอยู่ในอักษรกลางนะคะจำได้ไหมอักษรกลางมีอะไรบ้างใครลืมไปทบทวนดูคลิปอักษรกลางของคุณครูเลยนะคะ และคำที่สามคือคำว่า ควาย ควาย พยัญชนะต้นคือคอควาย เป็นอักษรต่ำคู่ไหมคะ เป็นอักษรต่ำคู่นั่นเอง และคำสุดท้ายคือคำว่าธง พยัญชนะต้นคือทอธง เป็นอักษรต่ำคู่ไหม เป็นนั่นเอง คำว่าธง คือออกเสียงอะไรคะ พ่อขาฟัน ทอง ทอธง อยู่ในคำว่าทองก็คือททหาร ทอธง นั่นเอง อย่าลืมนะคะ ใครลืมย้อนกลับคลิปไปฟังกันอีกหนึ่งรอบเลย แล้วกลับมาทายคำถามกันใหม่นั่นเอง ต่อมาหลังจากที่เราเรียนเรื่องอักษรต่ำคู่กันไปแล้วเนี่ย ครูต่ายก็จะมีใบงานเสริมทักษะเกี่ยวกับอักษรต่ำเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ทบทวนดูซิว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับอักษรต่ำคู่ไหม ให้เปิดกระดาษรายงานมาหนึ่งแผ่น และวันนี้ใบงานของเราก็คือให้นักเรียนเขียนอักษรต่ำ เอ้ย อักษรต่อไปนี้ว่าอ่านว่าอย่างไร ตัวอย่างเห็นไหมลูก พอพานอ่านว่าพอพานเป็นอักษรต่ำคู่ อ่ะ ทำอย่างนี้มีทั้งหมด เจ็ดข้อทำให้เรียบร้อย หลังจากที่ทำใบงานของคุณครูนะเป็นใบงานเสริมทักษะของเราเรียบร้อยเนี่ย อย่าลืมหยิบหนังสือทักษะภาษามาและทำตั้งแต่หน้า ยี่สิบแปด เอ้ย ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสาม ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในอักษรต่ำคู่นะคะ ใครยังไม่เข้าใจหรือครูต่ายพูดเร็วไป ยังฟังไม่ทันเลย ให้กลับไปดูคลิปวิดีโอซ้ำ หรือใครหลงลืมอักษรกลาง หรืออักษรสูง ก็ให้ทบทวนในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ฟังหลายๆรอบจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ